สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนะคะ เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการนำเสนอค่ะ
ดิฉันนางสาวชินาธิปบุญหลายค่ะ วันนี้จะมา present เรื่องการเขียนบล็อกนะคะ อันนี้คือหัวข้อแรกค่ะ บล็อกนะคะคือเป็นคำที่รวมมาจากคำว่าเว็บบล็อกค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปแบบประเภทหนึ่งนะคะ ที่สามารถสร้างแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเนื้อหาต่างๆนะคะ สามารถเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอในโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นเว็บบอร์ดค่ะ เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นกระดานสนทนานะคะ ต่อไปนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นบล็อกซอฟต์แวร์ค่ะบล็อกซอฟต์แวร์นะคะ หรือว่าบล็อกเกอร์ค่ะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของระบบการจัดการเนื้อหาเว็บค่ะ ต่อไปนะคะ โดยซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่นะคะ จะใช้เป็นดาวน์โหลดวิดีโอหรือว่าติดตั้งค่ะ ต่อไปนะคะบล็อกซอฟต์แวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ใช้พัฒนาบล็อกนะคะ ก็คือจะมีพวกแบบดู Drupal แล้วก็แล้วก็ WordPress นะคะ ต่อไปนะอันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ใช้นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นซอฟต์แวร์ที่แบบว่าใช้พัฒนาบล็อกนะคะ ก็จะเป็น พี เอช พี MySQL ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผู้ให้บริการบล็อกค่ะ ในปัจจุบันนะคะบล็อกถูกใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารรูปแบบใหม่นะคะ ทั้งรูปแบบประกาศข่าวสาร หรือว่าแสดงความคิดเห็น หรือว่าใช้เป็นสื่อการสอนก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างบล็อกนะคะ ก็คือจะเป็นบล็อกดู Google ค่ะ จะเป็นของ Google นะคะ ภายหลังทดสอบนะคะ พัฒนาโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับ Google นะคะ คนที่คิดค้นนะคะ ก็คือจะเป็น Pyra Labs ค่ะ ต่อไปเป็นบล็อก WordPress นะคะ คือโปรแกรมสำหรับสำเร็จรูปนะคะที่ที่มีการจัดการเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นระบบเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบของบล็อกนะคะ ต่อไปเป็นบล็อก MySpace ค่ะ คือบล็อกที่เป็นทาง เอ็ม เอส เอ็น นะคะ คือผู้ให้บริการบล็อกนะคะ สามารถเข้าไปใช้ได้ค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายมากกว่า พอบล็อกเป็นเจ้าของเนื้อหาที่เป็นผู้สร้างขึ้นมาค่ะ
ดิฉันนางสาวดังดาวศรีนครินทร์เลขที่ สิบสาม ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแนวคิดและวิธีการเขียนบทความบนบล็อกนะคะ การเขียนบล็อกนะคะสามารถเขียนได้ง่ายๆนะคะ แค่มีพื้นที่ในโลกออนไลน์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะกำหนดเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของการเขียนบล็อกค่ะ ก็คือการกำหนดเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะคะ จะทำให้ง่ายต่อการเขียนบล็อกนะคะ เป็นการ เป็นการกำหนดจุดประสงค์นะคะ หรือว่าจุดมุ่งหมายนะคะ จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะมีการเขียนหัวข้อเรื่องที่สนใจ ฝึกออกแบบเนื้อเรื่องที่ชวนให้เกิดบทสนทนา คำนึงถึงประโยชน์ที่ได้รับ แล้วก็เขียนชื่อเรื่องที่อธิบายถึงเนื้อหาด้านในที่ชัดเจนค่ะ ต่อไปนะคะ ค้นหาข้อมูลก่อนลงมือเขียนค่ะ การการค้นหาข้อมูลก่อนนะคะ จะทำให้ มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ ก็คือเราจะต้องค้นคว้าข้อมูล จากหลายๆแหล่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีความถูกต้องค่ะ เช่นหนังสือสื่อออนไลน์ต่างๆค่ะ ต่อมาหัวข้อที่สาม ตั้งชื่อหัวข้อให้มีความน่าสนใจค่ะ การตั้งชื่อบทความนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสองหลักนะคะ ก็คือเพื่อให้คนเกิดความรู้สึกสนใจนะคะ แล้วก็ เพื่อให้ง่ายต่อการสืบค้นค่ะ การตั้งชื่อบทความนะคะ ต้องอาศัยหลัก how creative team work นะคะ ควบคู่กันไปนะคะ ยกตัวอย่างบทความนะคะ เช่น การเขียนบล็อก การเขียนบทความค่ะ ต่อไปนะคะกำหนดเค้าโครงของบทความค่ะ เมื่อได้ชื่อบทความมาแล้ว เราก็จะกำหนดเค้าโครงนะคะ เพื่อที่จะให้เขียนงานได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ลดระยะเวลาในการเขียนค่ะ การกำหนดเค้าโครงนะคะ จะหมายถึงการตัดสินใจเลือกว่าในบทความที่จะเขียนน่ะควรประกอบด้วยหัวข้ออะไรบ้างค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ชื่อเรื่องเป็นจุดแรกที่ผู้อ่านเห็นต้องตั้งให้มีความน่าสนใจค่ะ แล้วก็เนื้อหาของเรื่องเป็นส่วนอธิบายเรื่องนะคะต้องเขียนละเอียดค่ะ มีการแบ่งเนื้อหาออกเป็นหัวข้อค่ะ แล้วก็บทสรุปเป็นส่วนที่อยู่สุดท้ายของเรื่องนะคะ โดยจะสรุปสาระสำคัญของเรื่องค่ะ แล้วก็อ้างอิงนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ท้ายบทความค่ะ จะบอกรายชื่อหนังสือ สื่อพิมพ์ อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ห้านะคะ เขียนบทนำค่ะ บทนำนะคะก็คือเป็นถ้าการเขียนบทนำที่ดีนะคะ ควรมีความยาวประมาณ สองถึงสาม บรรทัดนะคะ อธิบายถึงภาพรวมคร่าวๆของบทความค่ะ โดยสอดแทรกข้อความที่ชวนให้ผู้อ่านสนใจ แล้วก็อยากจะติดตามนะคะ ซึ่งลักษณะของบทนำนะคะ จะเป็นส่วนที่อยู่ในตอนต้นของบทความค่ะ จะบอกให้ผู้อ่านทราบว่าบทความนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นการอธิบายความหมายและความสำคัญของชื่อเรื่องให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็มีความน่าอ่านค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจ พุกพูนครับ เลขที่ห้าครับ ต่อมานะครับ เป็นหัวข้อที่หกนะครับ คือขนาดของบทความนะครับ ขนาดของบทความคือขนาดความยาวของบทความที่เหมาะสมกับจำนวนคำสำคัญนะครับ เจ็ดนะครับ เรียนรู้กฎพื้นฐานด้านโครงสร้างของเว็บไซต์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปรับชื่อหัวข้อนะครับ ให้มีขนาดน้อยกว่า หกสิบ ตัวอักษร และต้องมีคำหลักรวมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ในการตั้งชื่อ ยู อาร์ แอล เนี่ย ควรจะต้องมีคำหลักอยู่ด้วยเพื่อเพิ่มความน่าสนใจในบทความครับ แปดนะครับ ตกแต่งบทความให้น่าอ่านนะครับ เช่นการใช้ตัวหนาตัวเอียงเพื่อให้ข้อความเนี่ยเด่นนะครับ แล้วก็การเลือกใช้รูปแบบของตัวอักษรที่เหมาะสมครับ เก้านะครับ รู้จักเผยแพร่โฆษณาให้คนอื่นเห็นนะครับ คือการแชร์โพสต์ไปที่หน้าเพจ Facebook ครับ แล้วก็ใช้อีเมลส่งจดหมายข่าวสำหรับผู้ที่มาติดตามบล็อกครับ สิบ เขียนบทความใหม่ๆนะครับ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ก็คือการเขียนบทความนะครับ จะต้องมีการปรับปรุงอยู่เสมอ และเขียนให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะครับ เพื่อให้มีความอ่านเข้าใจง่าย แล้วก็บทความน่าเชื่อถือครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการสร้างบล็อกในเว็บ WordPress ค่ะ ก็คือเข้าไปที่เว็บ WordPress นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ พอปรากฏเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้เข้าสู่ระบบในการใช้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้กรอกอีเมลผู้ใช้งานค่ะ แล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเข้าเป็นปรากฏหน้าต่างความสนใจนะคะ ความสนใจที่เราสนใจนะคะ จะเป็น food ค่ะ หรือว่าอาหารค่ะ พอเข้าไปแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นเว็บบล็อกหน้าต่างของความสนใจที่เราคลิกมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือเรื่องอาหารค่ะ เมื่อปรากฏหน้าต่างรูปแบบแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้จะมีให้เราสนใจเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเลือกแบบไหน จะปรากฏหน้าต่างนะคะ ก็คือให้กรอกที่อยู่ของบล็อกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือคลิกเว็บไซต์ตามที่ต้องการค่ะ มันใช้งาน มันเป็นระบบแบบว่าใช้งานฟรีค่ะ ถ้าจะถ้าเราไม่ต้องการเสียตังค์เราก็สามารถคลิกข้อมูลที่เกี่ยวกับอาหารไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ หากต้องการเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ ให้เลือกกับคำว่าปรับแต่งรูปนะคะ หรือว่าเลือกธีมที่ต้องการค่ะ สามารถพิมพ์ข้อความต่างๆ ในบทบทความโดยเลือกที่เขียนเพื่อพิมพ์ข้อความได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาสามารถพิมพ์ข้อความแล้วก็ใส่ภาพลงไปได้เลยค่ะ จะเป็นเว็บบล็อกแบบนี้นะคะ พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นเว็บบล็อกที่ออกมาลักษณะดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวประภาวรินทร์ธนาลังการเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงความแตกต่างของบล็อกกับเว็บไซต์นะคะ ในด้านเนื้อหาและการใช้ภาษานะคะบล็อกเนื้อหาจะเน้นให้ผู้อ่านรู้สึกเป็นกันเองนะคะ หรือว่าเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องราวค่ะ ส่วนเว็บไซต์นะคะ ภาษาที่ใช้เนี่ยต้องเป็นภาษาทางการค่ะ เพราะว่าถ้าใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการเว็บไซต์จะดูไม่น่าเชื่อถือค่ะ ความเป็นปัจจุบันของข้อมูลนะคะบล็อกบล็อกจะมีการอัปเดตข้อมูลอยู่เสมอค่ะ ส่วนเว็บไซต์เนี่ยจะมีการเผยแพร่ข้อมูลเพียงครั้งเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องอยู่แล้วค่ะ หน้าที่หลักนะคะบล็อกสามารถสื่อสารกันระหว่างผู้เยี่ยมชมบล็อกกับเจ้าของบล็อกได้ค่ะ ส่วนเว็บไซต์เนี่ยมุ่งเน้นจะให้ข้อมูลผู้ที่เข้ามาศึกษาข้อมูลเพียงอย่างเดียวนะคะ ในด้านเทคนิคบล็อกมีความยืดหยุ่นสูงมากกว่าเอ้ยมีความยืดหยุ่นสูง มีความสามารถในการทำงานได้หลากหลาย และมีประสิทธิภาพมากกว่าเว็บบอร์ดค่ะ ส่วนเว็บไซต์นะคะ มีรูปแบบจำกัดตามบล็อก template ที่เตรียมไว้ค่ะ
ไปนะคะ เป็นการอัปโหลดวิดีโอค่ะ หัวข้อแรกนะคะ เทคโนโลยีสตรีมมิ่งในปัจจุบันค่ะ การสตรีมมิ่งนะคะ เป็นการรับส่งข้อมูลนะคะจากผู้ให้บริการไปยังผู้รับอย่างต่อเนื่องค่ะ ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ สื่อผสมหรือมัลติมีเดียในปัจจุบันนะคะ ใช้งานนำเสนอผลงานออกมาได้หลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้เป็นการสตรีมมิ่งนะคะ เป็นวิธีที่นิยมที่สุดในการนำเสนอข้อมูลในปัจจุบันค่ะ ไปนะคะ ตัวอย่างวิธีการอัปโหลดวิดีโอบน YouTube ค่ะ การใช้คอมพิวเตอร์อัปโหลดไฟล์วิดีโอบน YouTube นะคะ ซึ่งในปัจจุบันสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ สะดวกสบายมาก ทั้งบนคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือนะคะ
สามารถอัปโหลดผ่านแอปพลิเคชันได้ทันทีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการอัปโหลดวิดีโอลงใน YouTube นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็คัดคัดลอกวิดีโอจากกล้องนะคะ ลงบนคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็จะอัปโหลดลง YouTube นะคะ ปรับตามความต้องการของผู้ใช้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่ สอง ค่ะ เมื่อเข้าสู่เว็บแล้วนะคะ ตามลิงก์ที่แนบมาคือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ จากนั้นคลิกปุ่มอัปโหลดวิดีโออยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกคำว่าอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ วิดีโอนะคะจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เลือกไฟล์ที่ต้องการจะอัปโหลดนะคะ เมื่อเลือกไฟล์ที่ต้องต้องการจะเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าต่างของ YouTube โดยเป็นการอัปโหลดไฟล์นะคะ เพื่อนำมาลงในเว็บไซต์ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ จะปรากฏนะคะ ลิงก์ที่สามารถเปิดเข้าไปชมผลงานได้นะคะ อัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ จะได้รับผลงานแล้วก็ตั้งชื่อเรื่องค่ะ
การใช้ภาพอินโฟกราฟิกนะคะ อินโฟกราฟิกหรือ information นะคะ เป็นการแสดงผลข้อมูลหรือความรู้โดยใช้ภาพที่ผู้อ่านสามารถศึกษาและเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เอ่องานประเภทนี้นิยมใช้สำหรับข้อมูลที่มีความซับซ้อน เช่น ป้าย แผนที่ งานวิจัย เพื่อแสดงให้เห็นถึงข้อมูลที่มีความซับซ้อนให้ง่ายขึ้นค่ะ หลักการออกแบบภาพอินโฟกราฟิกนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือเตรียมข้อมูลค่ะ เมื่อรู้ขอบเขตที่จะออกแบบภาพอินโฟกราฟิกแล้วเตรียมหาข้อมูลที่เกี่ยวกับเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆค่ะ สอง การวางแผนนำเสนอข้อมูลนะคะ ต้องการนำเสนออินโฟกราฟิกในรูปแบบใดเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาเกิดความเข้าใจง่ายและรวดเร็วขึ้นค่ะ ลงมือออกแบบนะคะ การออกแบบต้องมีรูปแบบแบบแผน โครงสร้างและความสวยงามค่ะ โดยออกแบบให้เข้าใจง่าย ใช้งานง่าย และใช้งานได้จริงค่ะ และสรุปเป็นข้อมูลไว้นะคะ สี่ ปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น หลังจากสร้างภาพอินโฟกราฟิกกราฟิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปเสนอกับกลุ่มเป้าหมายเพื่อดูว่าควรมีการปรับปรุง ใดส่วนใดบ้างที่จะทำให้ออกมาตรงใจกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดค่ะ
ต่อไปนะคะเว็บไซต์ในการทำอินโฟกราฟิกค่ะ เว็บแรกนะคะจะเป็น Canva นะคะเป็นเว็บไซต์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะอ่าเป็นเว็บไซต์ที่สร้างแพลตฟอร์มสำหรับอ่ากราฟิกสวยๆนะคะ เพื่อนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆนะคะอ่าชิ้นงานที่ทำได้จาก Canva ก็จะอย่างเช่นโปสเตอร์แบนเนอร์การนำเสนอผลงาน หรือจะเป็น portfolio ของเราก็ได้นะคะ
ครับต่อไปนะครับเป็นเว็บไซต์ Visme นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถใช้ในการนำเสนอก็ได้ครับ แล้วก็สามารถทำรายงานด้วยครับ โดยเว็บไซต์เนี่ยจะมี รูปภาพไอคอน แล้วก็ตัวอักษรฟรีมีให้เลือกใช้งานได้ฟรีเลยครับ ครับต่อไปนะครับเป็นแอปเอ้ยเป็นเว็บไซต์ Faticon นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่โดดเด่นในเรื่องของไอคอนนะครับ โดย จุดเด่นจะเป็นไอคอนที่ออกแบบ เรียบง่ายครับ
ต่อไปนะคะ กระบวนการที่ดีในการออกแบบอินโฟกราฟิกค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ เป็นการเลือกข้อมูลที่ ไม่เป็นระเบียบมาเรียบเรียงหัวข้อใหญ่ข้อหัวข้อรองให้มีเนื้อหาที่เหมาะสมตามที่ต้องการค่ะ จากนั้นเขียนแหล่งอ้างอิงข้อมูลเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือค่ะ แล้วก็ไม่ควรแยกภาพหรือแยกแผนภาพกับข้อมูลออกจากกันค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ การอ่านข้อมูลทั้งหมดโดยใช้การคิดวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลที่เป็นประเด็นสำคัญเหล่านั้นออกเป็นส่วนๆ เพื่อทำให้มองเห็นภาพตามที่ต้องการ ไม่ควรเอาข้อมูลเฉพาะจุดเน้นหรืออ่านแบบผิวเผินค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สามนะคะ การค้นหาวิธีการเล่าเรื่องค่ะ เพื่อที่จะให้ดึงดูดแล้วก็ดูน่าสนใจนะคะ ในอินโฟกราฟิกที่มีจุดมุ่งหมายเดียวก็คือการขยายความข้อมูลที่ซับซ้อนเพื่ออธิบายกระบวนการและวิธีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจค่ะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ การระบุปัญหาและความต้องการค่ะ ควรนำข้อมูลมาตอบ สี่ค่ะ การระบุปัญหาและความต้องการค่ะ ควรนำข้อมูลมาตรวจสอบความถูกต้อง เพราะอาจมีข้อมูลที่ไม่สนับสนุนหัวข้อหรือประเด็นที่ต้องการอย่างนำเสนอนะคะ แล้วก็ควรมีการอภิปรายหาข้อมูลที่แท้จริงเพื่อระบุปัญหาและความต้องการด้วยค่ะ แล้วก็ห้านะคะ การจัดลำดับโครงสร้างข้อมูลค่ะ เป็นวิธีการจัดการข้อมูลในการสร้างอินโฟกราฟิก และทำให้ผู้ชมทราบถึงโครงสร้างของลำดับชั้นข้อมูลค่ะ
ครับหัวข้อที่หกนะครับจะเป็นการออกแบบโครงสร้างข้อมูลนะครับเราจะต้องพิจารณาตรวจสอบแล้วก็คัดเลือกข้อมูลอย่างละเอียดนะครับ สามารถจัดแบ่งข้อมูลเป็นลำดับแล้วก็สามารถออกแบบโครงสร้างข้อมูลได้เลยครับเจ็ดนะครับการเลือกรูปแบบอินโฟกราฟิกนะครับ วิธีจัดข้อมูลที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นในการนำเสนอเนี่ยจะต้องนำเสนอด้วยข้อมูลแผนผังและกราฟต่างๆเช่นกราฟแท่งกราฟเส้นครับ การกำหนดภาพให้ตรงกับหัวข้อเนี่ย การเลือกใช้ภาพในการทำอินโฟกราฟิกนะครับมีความน่าสนใจแต่จะต้องใช้ข้อมูลดิบและนำเสนอออกมาในรูปแบบกราฟและแผนภูมิ เก้านะครับการตรวจสอบข้อมูลและทดลองใช้เมื่อออกแบบอินโฟกราฟิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องเริ่มตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าผลงานที่เสร็จแล้วเนี่ยมีคุณภาพตรงกับหัวข้อและเป้าหมายไหมครับ สิบนะครับการแบ่งปันความรู้ในอินเทอร์เน็ตอินโฟกราฟิกส่วนใหญ่นะครับจะเผยแพร่ลงบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีความแสดงความคิดเห็นจากการดูผลงานอินโฟกราฟิกแต่ละชิ้นและเกิดการวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ตครับ
ขอบคุณค่ะ